แร็กนารอสพบกับนาซอส
ตาทุกดวงจะเบิกกว้าง
ฟังเพลงสักสิมรณะชน
ไปนะครับ ซาแมนรัวๆอ๋อใส่เวทอันนั้นยังเก่งอยู่ยังอยู่ยังยังเก่งอยู่นะสำหรับพี่นะครับ
เกราะจ้าเกราะ
โอ้มอจคพี่รหัสอะไรอุ้ย
ดี
อุ้ยหัวใจจะวายไม่น่าถามคำถามนี้อ่าห้าสองห้าสอง เอ้ยห้าหนึ่งห้าหนึ่งก็ทีห้าหนึ่งห้าหนึ่ง ทันไหม แล้วเดี๋ยว turn สี่เราจั่วนี้ turn ห้าเราก็พยายามลำให้ได้ลำลำให้ได้เวท โอ้แล้ว turn ห้าเข้าสี่อีกโอเคยังไม่จั่วเนาะ ลงไปทำโป รุ่นเดียวกันเอาคุณดน รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ เอาไปโจทย์ขึ้นมาหมับก็ให้ แม่งดีไฟดอกเดียวหายหมดเลย แต่ดีไฟก็ดีทำให้เราได้เล่นใบนี้ อันนี้เราน่าจะได้เล่นแล้ว
เจ้าต้องปล่อยให้บทเพลงบรรเลงเวท
อาวุธก็ยังไม่มานะอาวุธเราก็ยังไม่มาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราต้องเราต้องสู้แล้วก็ tempo ให้ได้นะครับ tempo ให้มันอยู่รอดปลอดภัยนะครับ
เสียงกระซิบ ข้าอาจหวั่นไหว
หกหกเหรอ หกหกคืออะไรอ่ะ อันนี้เราไม่มีนี่ละ
ทึ่งในพลังกึกก้องของข้าใช่ไหม จงฟังเสียงเรียกของชากร
อย่างนั้นแหละ
หายากเหลือเกินหายากเหลือเกิน อ่าปาดสามฮิวหก ไม่มันไม่มีอะไรอยู่แล้วมัน มันก็แค่ปาดสามฮิวหกเออจะได้ไม่ต้องเสียเจ็บอ่ะ
ดูพลังของท้องทะเล
อ่ะก๊อฟ เชี่ยอาวุธมันหายากจังวะ อาวุธกูมันหายากจังวะ เชี่ยกูไปเล่นแล้วได้ไหมเด็กเนี้ย อันนี้มันขาดมันเหลืออะไรวะมันเหลือยิงยี่สิบใช่ไหม นี่เราไม่เหลืออะไรแล้วนะเราจะไม่เหลือส่วนตีอะไรแล้วนะ
ลาเล่น
โอเคนี่เราไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนเนี้ย
ห้ามเข้ามาใกล้กว่านี้
อ๋อใส่จั่วอาวุธดรอปสองอ๋อ โอเค ไอ ซี ไอ ซี ได้อยู่ไปนั้นก็น่าจะได้อยู่ พี่นึกว่าใบอาวุธ drop สองที่แบบเรียกโทเทมอ่ะ โอ้โหมึง มึงเพิ่งมาเนาะ
เชื่อในพลังกึกก้องของข้าใช่ไหม จงดูพลังของท้องทะเล
เสร็จแล้ว
โอเคอันนี้ยังคีนไม่ได้ถูกปะยังคีนไม่ได้ ยอกเราก็จะยืนหยัดยืนยงคงกระพัน มึงก๊อปอีกแล้วเหรอ อ่ะแต่รอบนี้อ๋อมันจะมียิงยี่สิบอ่ะมึงยิงกูยี่สิบไป อ่ะ
ย่อมรับรู้ถึงโทสะของผืนฟ้า
เอ้ย
ห้ามเข้ามาใกล้กว่านี้
โอ้โห โอ้ เหนื่อยจริงๆคนแบบนี้
วางแผนกันมานานพอแล้ว ลงมือได้
เฮ้ยจะลบไปสองถูกปะ เธอหน้าเราจะมีสิบล็อกหนึ่งซึ่งยังไม่พอ ต้องเธอหน้าเราจะคีนออกไปแล้วก็เราจะคีนทุกอย่างออกไปแล้วก็ไอ้นี่เราก็เปิดยอก เขาก็ยังไม่มีนะเขาก็ยังไม่มีของ โอ้โห อ๋อโห เอาแหละท่านผู้ชม สิบเอ็ดสามตัว ไป <laughs> ต้องใช้บริการแล้วต้องใช้บริการเทพยอกแล้ว
จงฟังเสียงเรียกของชากร
สกอร์เท่าไหร่ครับศูนย์สองศูนย์สอง โอเค เทพยอกเคลียร์ <laughs> เคลียร์ด่วน
ข้าทุ่มเทไป้มากมาย
โอ ย สวัสดีครับสุดหล่อวันนี้แนะนำดูมีครับมีมีมีช็อตกูตะหน้าสั่น
ต้องได้รางวัลตอบ
แล้วจะช็อตกูขนาดนี้เอากูไปเล่นบ้านเลยไหมล่ะไป ปั่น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  นายนายทะเลาะกันเองก่อนทะเลาะกันเองก่อน อือหืออือหืออือหือ
ลังจะกลืนกินเจ้า
โอเคแม่งยังไม่พออีกเหรอ
ลาเล่น มดปลวด
เออเรียกว่าเคลียร์สะอาดเคลียร์สะอาดเพราะว่าอาจารย์ยก ต้องเล่นเวทอีกสองโคตรวุ่นวาย
เรายังไม่หมดธุระกับเจ้า
ต้องเล่นล็อกอีกใบหนึ่งอะ เจ็ดสิบเอ็ด สามใบล้มไหม
ย่าง หรือเผาดี
เอออ่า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  สบายสบาย อัจฉริยะนะจิน สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass pre-order หรือแม้กระทั่ง runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับ ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนพี่สรด้วยนะจ๊ะมึง
แร็กนารอสพบกับสกาเลต
สกอร์เลตสกอร์เท่าไหร่ครับหนึ่งสองครับ
เสื่อมทรามเน่าเปื่อย
ฟังเพลงสัสิมรณชน
อันนี้เราต้องเก็บไว้นะ มาช้าไหมมาทันครับทันครับได้กิฟต์แล้วอู่แม่งเล่นยากอ่ะคิดนานมาก ดูสิคนเราไม่ได้เล่น quest ไม่ได้ทำเลย ได้ skin นะครับยังเลย
สูดเข้า
พอดีไปไทยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยไงยุ่งๆนะครับ เป็นไรแดงเหรอ ใบนี้ดีนะมันทำให้เราแบบเรียกของมาได้นะครับ ไอใบ curse อะมันถือว่าเป็นธรรมชาติไหมติด curse โดยธรรมชาติอะ ไม่ใช่ไหม ถ้าอาวุธมาไวอะดี
ซิตาเดลยืนหยัด
จริงๆเราควรใส่อาวุธแบบแบบที่แบบที่มีน้องคนหนึ่งว่าไว้นะครับ ดีแล้วครับเจอเพื่อนเจอครอบครัว เกมดีงี้ไม่ปิดหรอกมั้ง
ไอ้ซะ มดปลวด
สองเดี๋ยวเธอหน้าเราจั่วอีกถูกป่ะลดอีก
ยิ่งขัดขืนเท่าไหร่ ก็ยิ่งด
เอาแค่ประคองให้รอดนะปีระคองให้รอด สูตรทำสูตรทำสูตร อ่าใช่ไม่ใช่เวทน้ำแข็ง นายไม่ใช่เวทน้ำแข็งอะสิ
สวัสดี
อ๋อไอ้เหี้ยไม่เวทน้ำแข็งมึงก็ฟีดกูได้โอเค เราต้องเทรดนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะเล่น ไอแบบสามใบเถาอ่ะไอแบบไอแบบที่มันปาด curse ใบหนึ่งแล้วก็ปาดเราสามอ่ะนะครับต้องระวัง
ศิลชาลีสะกดยังไง ใครรู้บ้าง
โอเคตึงๆน้ำแข็งมุ่งหน้า คือน่าจะต้องคีนด้วยท่ามาตรฐานนะครับ อะไรคือท่ามาตรฐานวะพี่ อ่ะเดี๋ยวดู เจส อ่าใบนี้ดีมากนะลดราคาถ้าเราเล่นธรรมดาแล้วสามแล็กเลยได้ไหมแบบยิงแบบโง่ๆสามแล็กยี่สิบสี่ damage อะเออเราอาจจะเราอาจจะเล่นแบบโง่ๆได้นะเออเช็คเช็คไว้ก่อนเช็คไว้ก่อนเช็ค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  แบบกด hero power แล้วก็ปักไปเลยสามแล็กชนะไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดเล่นเลย
เจ็บแค่ไหนก็ไม่เท่าโรคร้ายของเจ้า
บอกตามตรงท่าทางข้าจะหลงทิศซะแล้ว
ข่าวเบ้าทิ้ง combo แล้วก็สามแล็กตรงนี้เลย เพราะมันสามแล็กไม่ได้นี่หว่าเพราะว่าไม่มี minion สามตัวต้องมี minion สามตัวถึงจะสามแล็กถูกไหม
ย่าง หรือเผาดี เจ้าต้องปล่อยให้บทเพลงบรรเลงเวท
โอเคตึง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  สามแล็กนี่อ่านที่เขามานั่นสำลักไอ้บ้า แต่ว่าเดี๋ยวเรามียอกอยู่เรามียอกอยู่
ยิ่งขัดขืนเท่าไหร่
ไอ้ตัวนี้ Discover เก่งซะด้วยนะ
ยิ่งดี
แล็กแล็กสามเศร้าอ๋อแล็กสามเศร้านะ แล้วสามแล็กได้ครับ อืม value มันหนักๆ
อย่างนั้นแหละ
มันจะมีระเบิดสามออใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ช่วยอะไร
ใจร้อนไปหน่อย
ควีนอีกสองใช่ไหม ยอกอุ้ยอุ้ยมีใบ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 นี่ โอ้ เชี่ยแม่งตัดลำโพง โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย
ทุ่มในพลังกึกก้องของข้าใช่ไหม จงดูพลังของท้องทะเล
ลาเล่น
เธอหน้าเราจะได้กี่แล็กเราจะได้เราจะได้แค่สี่แล็กนะสี่แล็กพอไหม
เจ้าไม่อาจถูกมัดความตาย เจ้าไม่อาจถูกมัดความตาย
พรสวรรค์ด่าน
สี่แล็กน่าจะพอ
แจ้ง
โอ้โหดูอย่างโหด เอ้ามันมันมันไม่รู้หรอว่าเรามีใบนี้อีกใบหนึ่งอะ นี่ลดเท่าไหร่ลดแบบหกอะ ใบใบสบายสบายนะครับ
ในที่สุดวันสิ้นโลกก็มาถึง
สบายสบายจัดไปสี่แล็กเบาๆ ตั้ม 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 สบายสบาย